สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีเอ้ยจะมา โปรโมทช่องของคนนี้นะคะชื่อเยลลี่ทิพย์ทอง คลิปวิดีโอมีเยอะมาก แล้วก็นี่เป็น ไอ จี ของเขา นะคะ ฝากกดติดตามช anel เขาด้วย ช anel ของเราด้วยนะ ฝากด้วยค่ะ ก็ <coughs> ไอ จี นะคะ อ่านผิดอ่านถูกไงก็ขอโทษนะ บี บี Instagram น่าจะงั้นนะ เขามาขอให้โปรโมทให้ในคลิปนี้ รับอีกแค่สองคนนะ เพราะว่าห้าคนพอดีเลย ก็ค่ะ ฝากด้วยนะคะ กดติดตาม ถ้าดูคลิปแล้ว กดติดตามแล้ว ดูคลิปแล้ว แล้วชอบนะคะ และไม่อยากพลาด ข่าวสารใหม่ๆ หรือว่าคลิปใหม่ๆก็ กดกระดิ่งไว้ค่ะ กดกระดิ่งไว้ จะได้รับคลิปใหม่ๆนะคะ ได้ ก่อนใครค่ะ ก็ถ้าชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe วิดีโอของเราแล้วก็ช anel ของเราด้วย ครบ ยี่สิบ ซับเมื่อไหร่ก็จะกิจกรรมค่ะ เด็กสองซับก็ครบแล้ว นี่บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะค่ะ ก็ใน ไอ จี นะ แล้วก็คนอื่นๆค่อยโปรโมทให้ที บ๊ายบาย